วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา พร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปยังทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการกำลังใจ และประทานกำลังใจแก่ผู้ต้องขังหญิง ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงจัดหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อส่งเสริมทักษะความเป็นเลิศ พระราชทานคำแนะนำการออกแบบเสื้อผ้า และการทอผ้าให้ผู้ต้องขังหญิง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจการพัฒนาตัวเองในมิติต่างๆ ทางวิชาชีพ